สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านโปรดีๆรอบที่2นะคะเดี๋ยวเบนจะรวมยอดให้นะคะจะได้สั่งซื้อแล้วก็ทำราคาโปรโมชั่นให้พร้อมๆกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เบนจะส่งมีแฟลช J&T เคอรี่ใกล้บ้านแต่ว่าใกล้บ้านเบนมี J&T แต่ส่งได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นของดร.บุ๋มปนัดดานะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะโดนแสงแดดหรือว่าบางทีเล่นมือถือค่ะมีแสงสีฟ้านะคะมีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแต่ตัวนี้จะเด่นเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำเป็นตัวเสริมประสิทธิภาพเวลาที่ลูกค้าใช้เซรั่มอยู่แล้วนะคะแล้วก็โปรดีตรงที่ โปรเขาเปิดตัวตอนนี้ลูกค้าเห็นในทีวีใช่ไหมคะปกติ1กล่องอ่ะ 1,490 บาท 15 ml นี่ใช้ได้นานเพราะเราใช้เฉพาะจุดที่มีปัญหานะคะ จัดโปรก็คือปกติอ่ะ3หลอดอ่ะพอรวมๆกันแล้วอ่ะ 4,470 อ่ะจัดโปรเหลือเพียง3กล่อง990 บาทจะส่งฟรีประหยัดมากประหยัดคุ้มมากนะคะเพราะเบนไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเขาจะปรับเปลี่ยนราคาขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่โปรเนี้ยคุ้มเพราะตกเฉลี่ย1กล่องเพียง330 บาทเมื่อตกเฉลี่ยหารแล้วนะคะ แล้วสิ่งสำคัญคือเนื้อบางเบานะคะแล้วก็เป็นการวิจัยมาแล้วไม่ระคายเคืองผิวไม่ลอกไม่แดงไม่ระคายเคืองนะคะ ดูเองนะคะสินค้าปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ ก็เบนแนะนำโปร3หลอด3หลอดนะคะ990 บาทจะส่งฟรีในรอบนี้คุ้มมากนะคะลูกค้าสนใจในรอบรวมโอนจองรอบที่2นี้ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Dr.JiLL Advanced Serum ตัวใหม่นะคะเป็นตัวเซรั่มทาหน้าได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะปกติแล้วเนี่ย ขนาด 3 ml 1 กล่องราคา 2,590 บาทนะคะ แล้วก็ปกติราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ลด 50% 1,290 เบนยังทำโปรให้กับลูกค้าประจำได้ส่วนลดนะคะ อยู่ที่1ขวด 1,150 บาทจะส่งฟรีนะคะ2ขวด 2,250 บาทจะส่งฟรีในรอบนี้นะคะเดี๋ยวรอบถัดไปเบนจะปรับราคาเป็นปกติแล้วนะคะก็คือ1ขวด 1,290 2ขวด 2,400 เป็นโปรโมชั่นตามปกติแล้วจะลดพิเศษให้ไม่ได้แล้วนะคะ ได้ใช้ของแท้สบายใจนะคะแล้วก็อ่อนโยนแต่ผิวตัวนี้จะเด่นเกี่ยวกับเพิ่มความชุ่มชื่นขึ้นมีสารไฮยาเพิ่มสารการสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็เมื่อลูกค้าใช้ Dr.JiLL Advanced Serum เสร็จแล้วนะคะในตอนเช้าก็ใช้ตัว Advanced ตัว Melasma ตามนะคะเพื่อทาเฉพาะจุดที่ลูกค้ามีปัญหาอย่างช่วงตรงช่วงโหนกแก้มตรงช่วงแก้มที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำหรือ รอยสิวอะค่ะก็สามารถทำให้จางลงได้นะคะ แล้วก็โปรเซตประหยัดนะคะก็คือตัว Dr.JiLL Advanced คู่กับตัว Melasma คู่กันนะคะอย่างละหนึ่งก็คือจัดโปรอยู่ที่ 1,690 บาทจะส่งฟรีนะคะอันนี้ก็คือใช้ได้ประมาณเป็นเดือนนะคะ ใช้ตัว Advanced ก่อนแล้วก็ตามด้วยตัว Melasma เฉพาะจุดเนาะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นตัว Dr.JiLL Advanced Serum นะคะคู่กับตัว Advanced Eye Cream ตัวนี้จะเจาะจงเกี่ยวกับคนที่มีปัญหารอบดวงตานะคะลดริ้วรอยรอบดวงตา รอบตาคล้ำนะคะ ทำให้กระจ่างใสขึ้นลดอาการบวมและถุงใต้ตา แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นทำให้เส้นริ้วรอยจางลงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ขายดีเหมือนกันในราคาประหยัดก็จะอยู่ที่Dr.Jill เซรั่ม1แล้วก็ eye serum 1อยู่ที่ 1,790 บาท เพราะว่าปกติ 2 ชิ้นอะประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าลดเยอะเหมือนกัน อีกสินค้าหนึ่งที่อ่อนโยนใช้ดีนะคะ ก็จะเป็นตัว Hirablue นะคะ Dark Spot รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายในการแถมกันแดดเพิ่มให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะคนที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วยรูขุมขนกระชับราคาเบาๆนะคะ ก็จัดโปร 1 ขวดขนาด 30 ml แล้วก็แถมกันแดด 1 นะคะ ในราคา 650 บาท จะส่งฟรี แต่ว่ารอบนี้จะเป็น Hirablue Dark Spot 1 แถมกันแดด 2 ให้ฟรีนะคะ เพราะว่ากันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก นะคะ ปกติก็หลอด100กว่าบาทก็จัดโปรพิเศษให้ แล้วก็ถ้าเป็น Hirablue Dark Spot 2 ก็จะแถมกันแดด 3 ในราคา 1,250 บาทจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็ สำหรับโปรโมชั่นของตัว v l o c o ไม่ว่าจะเป็นตัว Multivitamin Pink Glow หรือว่าตัว Coco Oil นะคะ ก็จะสามารถเป็นโปรที่คุ้มอะค่ะ คือ 6 กระปุก 980 บาท ลูกค้าสามารถจะเอาเป็น Coconut Oil 6 กระปุกก็ได้ หรือว่าตัว Pink Glow เนี่ย 6 กระปุกก็ได้ หรือจะเป็นโปร Coconut Oil 3 Pink Glow 3 ก็ได้ในราคา 980 บาทจะส่งฟรี ตัวนี้ก็ช่วยครอบคลุมนะคะ เรื่องผิวผมเล็บกระดูก ฝ้าสิวริ้วรอย ฝ้ากระจุดดำเหมือนกันก็คือ ทานภายในสู่ภายนอกค่ะ ก็คือเป็นอาหารเสริมที่ดีแล้วก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสนใจโปรไหนก็ทักมาในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ